สวัสดีครับ idroidtech วันนี้นะครับนำเสนอ Kodak นะครับ EasyShare นะครับ รุ่น แซด หนึ่งสี่แปดห้า ไอ เอส นะครับ สองตัวนี้นะครับ ทั้งสองตัวนี้นะครับเป็นระบบแบตเตอรี่นะครับ เป็นแบตที่ค่อนข้างใหญ่ครับ เป็นอย่างนี้นะครับ ให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวเริ่มที่รหัสตัวนี้ก่อนนะครับ อ๋อ ตัวนี้หายนะครับ เลขมันอาจจะลบเลือนทางการใช้งานนะครับ ก็นี่ครับสภาพนะครับ จอสวยนะครับ โอเคนะครับ ปุ่มอันนี้เป็นที่ใส่ memory นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวลองเปิดดูนะครับ ตัวนี้มันจะมีนิดนึงครับ สะกิดหน่อย อ่า นะครับ ใช้ได้ปกตินะครับ ก็คือ บางทีเปิดก็เป็นนะครับ เปิดบางทีก็ไม่เป็นนะครับ นี่นะครับ อ่า เห็นไหมครับ ถ่ายได้ปกตินะครับ แฟลชออกปกตินะครับ นี่ครับ รูปที่ได้ โหมดการใช้งานนะครับ นี่นะครับ อยู่ข้างบน หมุนนะครับ แต่ในวิดีโอก็หมุน อ่า นี่ครับ โหมดวิดีโอ เราก็ไปโหมดกล้อง กดรีวิวรูปเมื่อกี้นะที่เราถ่ายนะครับ นี่นะครับ ภาพคมชัดนะครับ ซูมเข้าซูมออกได้ปกตินะครับ อืม นะครับ มาโครใช้ได้นะครับ อืม นะครับ เลนส์ใสนะครับ สวย นะครับ โอเค อย่าลองดูตัวนึงนะครับ รุ่นเดียวกันเลย อันนี้รหัสมีขึ้นมาหน่อยลงท้ายด้วย หนึ่งสองแปด นะครับ ตัวนี้นะครับ เหมือนกันนะครับ สภาพสวยนะครับ เหมือนกัน แบตเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวตัวนี้จะมีสอนใช้ที่ชาร์จนะครับ จะเป็นที่ชาร์จแบบหนีบนะครับ แต่จะสอนว่าจะชาร์จรุ่นนี้จะชาร์จยังไงนะ เพราะว่าถ้าตัวนี้จะเป็นที่ชาร์จจะเป็นแบบรูเสียบเล็กนะครับ หายากอยู่นะครับ โอเค เปิดเครื่องนะครับ โอเค มาแล้วนะครับ จะลองถ่ายดูนะครับ นี่รูปที่ได้นะครับ จะกดรีวิวด้วยนะครับ นี่นะครับ ชัดนะครับ กลับไปถ่าย ซูมเข้าซูมออกได้ปกตินะครับ ตัวเลนส์ใสนะครับ สวยนะครับ นี่ แฟลชเวลาจะเปิดปิดอยู่ตรงนี้นะครับ ลองถ่ายทีครับ อืมเดี๋ยวเรามืดๆหน่อยนะครับ สวยนะครับ ก็ถ้าสนใจนะครับ ติดต่อเราได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวพี่จะสอนการชาร์จนะครับ ก็เรามีที่ชาร์จแบบหนีบอย่างนี้ให้นะครับ การชาร์จก็อาจจะยากนิดนึง แต่ก็ทำได้นะครับ ก็คือแบตนะครับ อันนี้จะเป็นขั้วบวกขั้วลบนะครับ เนี่ยนะครับ สองอันนี้ คือเวลาชาร์จก็คือเอาไปที่ไปเกี่ยวไว้ข้างบนนะครับ และอีกอันนึงก็แตะ เห็นไหมครับ จะขึ้นพร้อมชาร์จแล้วนะครับ มันจะยากๆนิดนึงนะครับ แต่ถ้าผมหาตัวชาร์จมันได้ก็จะแถมให้นะครับ ซึ่งกำลังหาให้อยู่นะครับ ถ้าหาได้เดี๋ยวแถมให้นะครับ แต่ถ้าไม่ได้ก็จะมีที่ชาร์จแบตแบบหนีบให้นะครับ นี่ครับโอเคครับ ขอบคุณครับ